สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ
ขอเป็นตัวแทนของลูกๆมาอวยพรให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
และปีใหม่ไทยปีนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่ในคริสตจักร ไอ ซี เอ ที่ฮ่องกงทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขนะคะ อ่า แล้วพวกเราทั้งสองก็เป็นตัวแทนของคริสตจักรที่จะอวยพรคุณแม่คุณพ่อค่ะ
ขอให้ชีวิตมีแต่ความชุ่มฉ่ำของพระเจ้าที่จะหลั่งไหลมาบนชีวิตนะคะเหมือนดังสายน้ำเทศกาลสงกรานต์ที่ลดมาบนตัวเราขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
สวัสดีค่ะ รักแม่คุณพ่อทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เป็นพระพรกับเรานะคะ ตลอดปีที่ผ่านมานะคะ คำอธิษฐานของคุณพ่อคุณแม่ในยามเช้านะคะ เสริมกำลังเรี่ยวแรงของลูกๆเนาะ
ครับผมไม่ใช่เช้าอย่างเดียวนะครับ มีทั้งกลางวันและกลางคืน
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณพ่อนี่โดยเฉพาะท่านพ่อนี่เป็นคุณพ่อที่เป็นฝ่ายเป็นจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งแล้วเป็นห่วงลูกๆนะอธิษฐานต่อพระเจ้าอวยพรให้กับลูกๆทุกคน ขอบคุณคุณแม่ด้วยที่ก็อยู่คู่กันเป็นครอบครัวที่มีพลังในการอธิษฐานให้กับลูกๆทุกคนก็ขอบคุณพระเจ้าทั้งคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังสำหรับคริสตจักรต่อไปนะคะ ร่วมกันรับใช้ต่อไปค่ะ
ขอพระพรจากพระเจ้านะครับในปีใหม่คล้ายสงกรานต์ในปีนี้นะครับขอให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานเป็นนานๆแล้วก็รับพระพรร่วมกันนะครับเราขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่ด้วยครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ขอให้พี่น้องชุ่มฉ่ำในวันสงกรานต์ขอสายทานจากพระคริสต์ส่งถึงพี่น้องทุกๆกันในวันสงกรานต์ค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงขอพระเจ้าอวยพรให้ติดตามพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีด้วยสันติสุขในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรและแม่ๆจะเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆในการติดตามพระเจ้าขอพระเจ้าเทพระพรอยู่ท่ามกลางพี่น้องและลูกๆหลานๆทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีค่ะลูกทุกๆคน แม่ขอเป็นตัวแทนในวันสงกรานต์ขอให้ลูกทุกๆคน เดินตามพระเจ้า และประกาศรับใช้พระเจ้าต่อไป และให้เกิดผล กับตัวของลูก ขอบคุณพระเจ้า
Happy วันสงกรานต์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน ได้ขอบคุณพระเจ้าที่ได้รับการหนุนใจจากชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่คอยอธิษฐานและก็เป็นกำลังใจให้กับลูกๆเสมอ เวลานี้ได้อยากจะ อวยพรคุณพ่อคุณแม่ด้วยพระนามของพระเจ้านะคะได้ขออธิษฐานเผื่อนะคะ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นดั่งของขวัญจากสวรรค์ที่พระเจ้าได้ประทานให้กับครอบครัว ไอ ซี เอ ของเรา ขอพระเจ้าอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านได้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง มีถ้อยคำที่หนุนใจลูกๆอยู่เสมอ ขอพระเจ้าชูกำลังที่สดใหม่ให้กับทุกท่าน ขอพระพรนานับประการการจัดเตรียมสิ่งดีให้กับท่านที่ท่านจะมีสันติสุขความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้า มีชีวิตแห่งคนแห่งพระพรของพระเจ้า ให้ชีวิตของท่านเป็นดั่งต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ออกดอกออกผลในทุกฤดูกาล ขอพระเจ้าพิทักษ์รักษาให้ทุกย่างเท้าก้าวเดินของท่านได้ปลอดภัยในพระหัตถ์ของพระเจ้า ขอมอบฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ และพี่น้องทุกท่านได้เบิกบาน ชื่นบาน ด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ